ตกลงเล่นยังไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่เลยแม่งจ่าย
ยัดเอาจริงปะเนี่ย
จริงจริงนะ
จับชนะชัวร์นะชัวร์เปล่าจับอีกทีชัวร์หรือเปล่า จับอีกที
เฮ้ย
วู้ฮู้
ไปแรกไปแรก
ต่อยต่อยต่อย
ลายไม่ได้ลายไม่ได้ลาย
ต่อยต่อยโยน ต่อยก็ของ
นั่นแหละเฮีย
ไม่โดน
ข้างหน้ามีงานจักรยาน
อ้าวคลิปเหรอ อะไร ถ่ายยากแล้วเนี่ยเขาจะถ่ายเนี่ย
ถ่ายคู่กัน
เฮ้ย
นี่ก็ถ่ายวิดีโอแกไม่
เจ้าโออะไรเนี่ยเจ้าโอ
ถ่ายเก็บต้องการ
ถ่ายวิดีโอทำไม
ตาใครอ่ะแล้วมันเก็บได้ไงมันเก็บได้
อ๋อไม่เป็นไร
ตาใครอ่ะ
โอ้ยเก็บได้ตะกี้เลย
ไปเอาปากกาเมจิกมาเขียนคะแนนนั่นมันดิ
โอ้โห นี่โคตรยากเลยอ่ะ
ทำไมไงเนี่ย
หัวใจไม่ได้เติมใจ กับตัวเอง กัน โลกสันิยมคนไทยเขาไปบาง เก่าโบราณ เขากินข้าว